สวัสดีครับพี่น้องทุกท่าน เช้านี้ก็มาพบกับผมมิสเตอร์แซมนะครับ ที่ช่อง YouTube เช่นเคย สำหรับวันนี้ผมก็จะได้นำเอาวัตถุมงคลของหลวงพ่อเดิมแห่งวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควได้จะได้นำเอาวัตถุมงคลที่เป็นวัตถุมงคลที่สุดยอดหายากของท่านเนี่ยมาให้กับพี่น้องได้ชมนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เรื่องราวพี่น้องที่อยากจะพูดคุยกับผมมาทางเบอร์โทร ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สอง เก้า หก ห้า หก นะครับ ตรงนี้เป็นช่องทางติดต่อกับผมโดยตรง จดไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ ท่านดูที่หน้าปกวิดีโอนี้ผมแปะเบอร์โทรแปะเบอร์ไลน์ไว้เรียบร้อยท่านเพิ่มเพื่อนทางไลน์แล้วก็ทักทายเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ก็จะได้นำเอาวัตถุมงคลที่ผมได้มาจากชาวบ้านชาวบ้านนะครับ อันนี้ผมได้มาจากชาวบ้านหนองโพ เมื่อประมาณวันก่อนนู้นผมได้เอามีดปากกาเล่มหนึ่งที่บอกว่าบ้านเขามีสองเล่ม ผมเช่ามาหมดทั้งสองเล่ม ก็คือเล่มนี้เล่มหนึ่งนะครับ เล่มที่ผมทำวิดีโอเมื่อวานก่อนนู้นนั่นเล่มหนึ่งนะครับ วันนี้ก็จะเอา อีกเล่มหนึ่งมาให้ท่านได้ชม แต่ อันนี้เป็น ผ้ารอยเท้าจากชาวบ้านเหมือนกันนะครับ ชาวบ้านท้องถิ่น เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องผ้ารอยเท้าหลวงพ่อเดิมก่อนนะครับ อันนี้เขา เด็กๆเอาไปประกวดมา ได้ที่สามนะครับ สำหรับผ้ารอยเท้าผืนนี้นะครับ ผ้าผืนนี้ ก็เรียกว่า เป็นผ้าที่ ที่เก่าเก็บนะครับ ที่เก่าเก็บก็ มีความผุ มีความผุตาม เนี่ยตามบริเวณนี้จะมีความผุเพราะว่าผ้าผ้าพวกนี้มีอายุเกินแปดสิบกว่าปีนะครับ มีอายุเกินแปดสิบกว่าปี เราดูเรื่องรอยเท้าหลวงพ่อเดิมนะครับ สังเกตดูให้ดีนะครับ เนี่ยผ้าเนี่ยรอยเท้าหลวงพ่อเดิมจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ก็วิธีการพิจารณานะครับ หลวงพ่อเนี่ยท่านจะ คณะกรรมการสมัยก่อนนะเขาจะเอาครามผงผสมน้ำมาทาฝ่าเท้าหลวงพ่อเดิมและให้หลวงพ่อเดิม เหยียบลงไปบนผ้าขาวทีละผืนทีละผืนบางทีก็เหยียบบนผ้าขาวม้าบางทีก็เหยียบบนผ้าจีวร บางทีเหยียบบนผ้าสีแดง ผ้าเช็ดหน้า หลากหลายชนิดนะครับ แต่ผืนนี้เป็นผ้าสีขาวนะครับผ้าสีขาว เป็นครามสีน้ำเงินเป็นครามสีสีฟ้าเนี่ยนะครับ วิธีการที่เราจะพิจารณาจากครามก็คือ ครามพวกนี้ ถูกน้ำไม่ได้นะครับถ้าถูกน้ำนี่ละลายเลยนี่เราจะสังเกตว่า มีความชื้นอยู่บริเวณนี้เนี่ยน้ำหยดลงไปบริเวณนี้ก็เลยเกิดเป็นร่องรอยของน้ำ เกิดเป็นการละลายของครามมันจะทะลุมาฝั่งนี้เลยไหมครับเนี่ยทะลุมาฝั่งนี้ นะครับ ผ้ารอยเท้าหลวงพ่อเดิมเนี่ยนะครับ พุทธคุณนี่ใช้ได้เหมือนมีดหมอเลยนะใช้ได้เหมือนมีดหมอพวกโดนคุณไสยมนต์ดำพูดผีปีศาจเนี่ยเอาผ้ารอยเท้าหลวงพ่อเดิมนี่คลุมศีรษะนะครับและอธิษฐานถึงหลวงพ่อให้ ช่วยถอดถอนเรื่องคุณไสยมนต์ดำ ล้างอาถรรพ์อะไรต่างๆพูดผีปีศาจนี่กลัวมาก แล้วเมตตาคงกระพันชาตรีมหาอุดแคล้วคลาดครบสูตรเลยนะป้องกันเรื่องเหตุร้ายเรื่องอะไรเนี่ยคงกระพันชาตรี มหาอุดนะฮะเนี่ยได้ได้ทั้งหมดนะครับ วิธีการเราพิจารณาก็คือพิจารณาจากเส้นฝ่าเท้าของหลวงพ่อนะครับ เส้นนี้ก็จะอยู่บริเวณนี้อยู่เสมอนะครับแต่เราจะสังเกตพวกนิ้วนะครับพวกนิ้วเท้าของหลวงพ่อเนี่ย นิ้วโป้งเนี่ยของท่านจะเหมือนหัวงูเลยนะนี่ นะจะเหมือนหัวงูเลย แล้วก็จะ เขาเรียกว่าจะเอ็นเข้ามาชิดทางฝั่งนิ้วชี้เลยนะแต่ฝั่งเนี้ย ฝั่งซ้ายเอ่อ เขาเรียกว่า เท้าเนี่ยของท่านเนี่ยจะ นิ้วชี้จะยาวนะครับนิ้วชี้เนี่ย จะยาวกว่านิ้วโป้งและนิ้วกลางนะครับ ส่วนนิ้วบริเวณนี้เขาก็จะอยู่ห่างกันนะครับจะอยู่ห่างกันนี่คือลักษณะนิ้วเท้าของคนคนหนึ่งที่มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครนะครับถ้าจำเอกลักษณ์แต่ละนิ้วแต่ละนิ้วแต่ละเส้นแต่ละจุด บนเท้าของหลวงพ่อได้เนี่ย เราก็จะเข้าใจเรื่องผ้ารอยเท้า แท้หรือไม่แท้นะครับแล้วก็เป็นผ้า รอยเท้าที่เขาเรียกว่าปลอมแปลงไม่ได้นะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเหรียญไม่ว่าจะเป็นมีด ปลอมแปลงได้หมดนะแต่เรื่องผ้ารอยเท้านี่ปลอมแปลงไม่ได้เลยนะฮะสำหรับคนที่มีประสบการณ์มองปั๊บรู้เลยว่าแท้หรือไม่แท้นะครับปลอมแปลงไม่ได้ นะครับ เพราะฉะนั้น คนที่จะสะสมผ้ารอยเท้า ของหลวงพ่อไว้ เนี่ยท่านต้องมีความรู้นะท่านต้องมีความรู้แล้วก็เข้าใจแล้วก็เคยเห็นของแท้ของจริงมา แบบนี้แท้เลยนะครับแท้แล้วดูง่ายด้วยนะครับและผืนนี้เนี่ย ประกวดชนะที่สามด้วยนะนะครับแล้วก็ เส้นบริเวณนี้เส้นบริเวณนี้ ไม่ว่าจะเส้นบางหรือเส้นใหญ่เนี่ยไม่ใช่ประเด็นนะไม่ใช่ประเด็น เส้นบางก็คือ เหยียบค่อยพอเหยียบค่อยเนี่ย เส้นมันจะบางแต่ถ้าเหยียบหนักเส้นมันจะหนาเส้นมันจะหนาเพราะฉะนั้นรอยเท้าหลวงพ่อที่เหยียบลงไปเนี่ยแต่ละครั้งแต่ละครั้งมันไม่เท่ากันบางครั้งหนักบางครั้งเบานะครับถ้าเบาเส้นพวกนี้ก็จะเบาบางถ้าหนักเส้นพวกนี้ก็จะใหญ่นะฮะเนี่ยเส้นพวกนี้จะใหญ่แต่อย่างไรก็แล้วแต่เส้นพวกนี้จะอยู่ในตำแหน่งเดิมทั้งหมดนะครับจะอยู่ในตำแหน่งเดิม และบริเวณนี้ก็เหมือนกันนะเราจำให้ดีเนี่ยบริเวณลักษณะนิ้วเท้าความถี่ห่างความโค้งความชิดนะครับความเกของนิ้วอะไรต่างๆเนี่ย เส้นสายอะไรบริเวณเนี้ยนะต้องจดจำทั้งหมดนะต้องจดจำทั้งหมด แล้วก็มีรอยแหว่งตรงไหนนะครับเนี่ย ส้นเท้าเนี่ยส้นเท้าหลวงพ่อนี่มักจะเป็นรอยแหว่งเป็น ฟันเลื่อยเลยนะครับหรือเป็นกงจักรเลยในในลักษณะแบบนี้นะครับให้จดจำเท้า เท้านี้ไว้นะครับ เนี่ยทางทางด้านนี้นะครับ มาดูอีกข้างหนึ่งนะครับมาดูอีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ก็จะตรงข้ามกับข้างเมื่อสักครู่นี้จะมีลักษณะที่ตรงข้ามกันเลยนะครับ ก็คือ นิ้วโป้ง กับนิ้วชี้นิ้วกลางตะกี้นิ้ว นิ้วชี้เนี่ยจะยาวกว่านิ้วโป้งและนิ้วกลางแต่ฝั่งนี้นิ้วชี้จะสั้นกว่านิ้วโป้งและนิ้วกลางนะครับ เส้นอะไรก็มีลักษณะที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะ เส้นนี้ถ้าชัดๆนี่จะแตกเป็นง่ามไม้เลยนะเนี่ยชัดๆเนี่ยนะครับ นี่เราดูนะครับ เส้นแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ยก็คือเขาจะมีเอกลักษณ์นะครับ มีเอกลักษณ์จดจำเส้นจดจำลักษณะของเท้าหลวงพ่อนะครับ และจดจำเรื่องครามนะฮะเรื่องครามที่ใช้นะครับไม่ใช่ผ้าสกรีนนะครับ ความจริงวัตถุมงคลของหลวงพ่อประเภทรอยเท้าเนี่ยมีทั้งแบบสกรีนนะครับ สกรีนนี่ก็ตอนที่หลวงพ่อท่านมีอายุมากแล้วนะครับท่านเหยียบไม่ไหวแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาก็จะใช้วิธีสกรีนเอานะครับบางทีก็ประทับตาวัดด้วยบางทีก็ไม่ได้ประทับตาวัด อันนั้นก็มีนะครับ แต่ที่นิยมมากๆและแพงมากๆก็คือผ้ารอยเท้าที่เหยียบทีละผืนแบบนี้เหยียบด้วยครามแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นต้องจดจำผ้ารอยเท้าเนี่ยบางทีเนี่ยพวกศูนย์พระเครื่องบางทีปล่อยกันในราคาเนี่ยเป็นแสนแสนห้านู่นเลยนะครับแพงมากแพงมากนะครับ แต่ที่ผมเนี่ยผมเป็นผมถือว่าผมน่าจะผมไม่เคยเห็นของคนอื่นนะนะ ผมไม่เคยเห็นคนของคนอื่นแต่ของผมเนี่ยเก็บไว้เนี่ย ผมน่าจะเยอะมากที่สุดในประเทศไทยแล้วล่ะนะครับ น่าจะเยอะมากที่สุด ในประเทศไทยเพราะเก็บไว้เยอะเป็นกองพะเนินเลยนะ กองพะเนินเลยเก็บมาจากหลากหลายที่นะไม่ว่าจากหนองโพไม่ว่าจากตาคลีพยุหะหนองบัว ทางพิจิตรนะทางทับกฤชทางสระไม่ไม่ใช่สระบุรีสิงห์บุรี ชัยนาท อุทัยธานีเนี่ยบริเวณเนี้ยนะครับกำแพงเพชรนี่นะครับผมก็เก็บมาได้เรื่อยๆนะเก็บมาได้เรื่อยๆเจอตามบ้านตามอะไรผมก็เก็บมาหมดนะครับเก็บมาหมด นี่อันนี้หนึ่งหนึ่งชิ้นนะครับที่เอามาให้กับพี่น้องได้ชมเป็นวัตถุมงคลที่หายากนะครับมีประสบการณ์สูงมากนะครับ มีประสบการณ์สูงเหมือนมีดหมอเลยนะครับเวลาเราไปต่างประเทศนี่เราพกมีดหมอไปไม่ได้นะ มันจะ เอ่อมันจะไม่ผ่านเครื่องที่เขาตรวจนะครับเวลาเราพกติดตัวไปเนี่ยเดี๋ยวเครื่อง เอ่อพวกเอ็กซเรย์พวกอะไรมันก็จะ มันจะตรวจเจอนะครับ เวลาไปเนี่ยเราเอาพวกมีดไปไม่ได้แต่เราสามารถเอาผ้ารอยเท้าหลวงพ่อเนี่ยพกใส่กระเป๋าไปได้เปรียบเสมือนเรามีวัตถุมงคล เอ่อเหมือนมีดหมอหลวงพ่อเดิมไปกับตัวเราเลยนะ เนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเวลานั่งเครื่องเนี่ยแนะนำให้เป็นผ้ารอยเท้าหลวงพ่อเดิมนะ นี่นะครับ หนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งชิ้นสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูเรื่องมีดหมอที่ผมได้มาจากชาวบ้านหนองโพ อ่าเดี๋ยวให้ดูมีดหมอ อ่าเป็นมีดปากกานะครับ เล่มนี้ มีความยาวสี่นิ้วครึ่งนะครับการเก็บแบบสไตล์แบบบ้านๆเหมือนเล่มที่แล้วนะครับเหมือนเล่มที่แล้วสี่นิ้วครึ่งนะครับ อ่าเป็นมีดด้ามงาฝักงา เป็นมีด ยุคกลางนะครับ เป็นมีดยุคกลางก็คือต่ำกว่าปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบอันนี้ก็คือสภาพการเก็บ สภาพการเก็บ นี่ เหมือนกับเล่มนั้นเลยเหมือนกับเล่มเล่มก่อนเลยนะครับก็คือเป็นมีดยุคเดียวกันก็คือเป็นมีดยุคกลาง ต่ำกว่าปีพศสองพันสี่ร้อยแปดสิบนะครับ ก็ ธรรมชาติก็เหมือนกับเล่มนั้น เหมือนคู่แฝดกันเลยนะครับ เห็นไหมครับบริเวณที่ โลหะที่มันปิดไว้เนี่ยมันจะไม่โดนอากาศเขาก็จะเป็นงาขาวๆ เป็นงาขาวๆแบบนี้ เห็นไหมครับเนี่ยเป็นงาขาวๆ เนี่ยเวลามันเคลื่อน อ่าเนี่ยเนี่ยเวลามันเคลื่อนนะครับเห็นไหมครับเนี่ย เวลามันเคลื่อนเนี่ยงาเริ่มต้นเขาเป็นแบบนี้นะครับเริ่มต้นใหม่ๆเมื่อประมาณแปดสิบกว่าปีก่อนโน้นก็คือออกมาขาวๆแบบนี้เลยนะครับ แต่พอเขาเอามาใช้เอามาวางนะครับโดนอากาศโดนฝุ่นโดนละอองโดนความร้อนชื้นหนาวเนี่ย บริเวณนี้มันก็จะมีความต่างระดับนี่เห็นไหมครับมีความต่างระดับ โดนเหงื่อโดนใครโดนฝุ่นโดนละอองโดนอากาศก็จะเป็นแบบนี้ ผมได้มีดทองคำมานี่เขาเก็บมาอย่างดีนะเก็บในตู้เซฟแต่พอมาอยู่กับผมเนี่ยนะครับมันโดนอากาศบ่อยนะฮะสีเริ่มเปลี่ยนนะครับสีเริ่มเปลี่ยนโดนอากาศนี่สีเริ่มเปลี่ยนนะฮะ โดนจับบ่อยโดนอะไรพวกนี้สีเริ่มเปลี่ยนแต่เนี่ยมันเอ่อเขาเรียกว่าตากอากาศ อยู่ในห้องพระมาประมาณแปดสิบกว่าปีแล้วนะครับแปดสิบกว่าปีก็เลย เจอฝุ่นเจอเจอละอองอะไรพวกนี้ก็เลยสภาพงาผิวของงานี้ต่างออกไปเลยนะครับ เห็นไหมครับ นี่ ปราณีตมากนะครับปราณีตมากพวกแหมพวกนี้แหมนี่ก็คือจากทางร้านเงินร้านทองทางพยุหะนะครับ พวกผิวของงานี่ผุหมดแล้วนะครับ นี่ นี่ดูนี่นะครับ งานี่ก็เป็นงาขาวๆเหมือนกันเป็นงาขาวๆแต่โดนเหงื่อโดนกระเอกมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ เนี่ยงาขาวๆแบบนี้ทั้งเล่มเลยนะครับเนี่ยพอโดนฝุ่นโดนละอองโดนความร้อนโดนอากาศมากขึ้น อ่าก็จะเปลี่ยนสีมาเป็นแบบนี้นะครับ นี่สมบูรณ์นะครับมีดเล่มนี้ถือว่าสมบูรณ์มากนะครับ ถือว่าสมบูรณ์อ่ะเดี๋ยวให้ดู เออเดี๋ยวขอถอด นี่ดูด้านใน ด้านในนี้ก็จะเหมือนกันนะฮะโดน โดนสนิมด้วยโดนอากาศด้วยใช่ไหมครับ แต่เราจะสังเกตเห็นความแห้งของเขานะ ความแห้งความ โน่นเห็นไหมครับ ลักษณะที่เขาแห้งมากๆ อืม โอ้โห ปึ๊กปักกันนะครับปึ๊กปักเลย อ่า มีดถือว่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากนะครับ นี่ ได้มาคู่กันเหมือนคู่แฝดเลยนะครับเล่มนี้ จากชาวบ้านหนองโพเนี่ยผมเก็บมาได้เรื่อยๆเลยนะครับแต่เก็บแล้วส่วนมากก็จะเป็นสภาพแบบนี้ทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะไปเจอที่บ้านหลังไหนเขาก็เก็บเหมือนกันนะครับ เก็บเหมือนกันก็คือเขาจะไม่มีตู้ที่เก็บมิดชิดเขาจะวางไว้ ตามหิ้งพระนะครับใน เขาจะต่อเป็นเชลฟ์เป็นอะไร แขวนไว้บนเสาอะไรประเภทนั้นก็วางอย่างนั้นนะสี่สิบห้าสิบปี วางก็จะลืมกันไปเลยนะครับ มาเจอกันอีกทีนึงก็โอ้โห เนี่ยพวกผิวของพวกงานี่ก็แห้งกันไปหมดแล้ว ใบมีดบางทีถอดไม่ออกเลยนะครับเพราะว่า สนิมสนมอะไรพวกนั้นมันมันขึ้นหนานะ อันนี้ผมว่าขัดสนิมออกด้วยเพราะสนิมมันหนานะครับ เนี่ยเราจะเห็นพวกลักษณะพวกความแห้งของผิวที่มันกระเทาะออกไป นี่นะครับ เหมือนกับเล่มนั้นเลย นะนี่ฝีมือช่างฉิมนะครับ นี่ฝีมือช่างฉิม เปิดแฟลชนะครับ เปิดแฟลชแล้วแสงมันไม่ได้เลยนะครับแสงไม่ได้ มันอาจจะดูดำๆมืดๆนะครับ นี่เป็นแบบนี้นะครับ แน่นปึกปักปึกปักแบบนี้ นี่ นี่เราดูลักษณะใบเหล็กนะครับ นี่ พยายามซูมให้ดูอย่าง slow motion เลยนะครับ เนี่ยความเก่าเราเห็นผิวของมีดเนี่ยกระเทาะมีการกระเทาะออกไปนะครับ ความแห้งของใบมีดเนี่ยมันแห้งมากจนผิวของมีดเนี่ยมัน หมดสภาพและกระเทาะออกไป มีดแบบนี้เป็นมีดที่ดูง่ายมากนะครับเป็นมีดที่ดูง่าย เห็นไหมครับรอยผิวของมันกระเทาะรอยผิวของมีดกระเทาะออกไปที่มันหมดสภาพนะกระเทาะออกไปนะครับแต่ส่วนที่ยังยังอยู่นี่คือยัง ยังไม่หมดสภาพเนี่ยไอ้ส่วนที่กระเทาะออกไปมันก็จะเกิดความสูงต่ำของ จุดที่กระเทาะกับจุดที่ไม่กระเทาะนะครับ นี่ ดูในร่องสิวร่องต่อกระดูกงูร่องเลือดอะไรพวกนี้นะครับ เสมาใบโพเต็มใบช่างฉิมนะครับ ช่างมือหนึ่งของวัดหนองโพ นี่ ดูง่ายสบายตานะครับ สำหรับมีดแบบนี้ราคาแพงนะครับราคาต้องพูดกันถึงหลักแสนเลยนะครับ เป็นมีดที่ดูง่ายเป็นมีดที่ เป็นมีดท้องถิ่นจริงๆนะครับนี่ที่ชาวบ้านเขาเก็บกันไว้ ชาวบ้านที่เขาสร้างไว้อย่างนี้แสดงแสดงว่าในยุคก่อนนะเขาก็มีฐานะพอสมควรเพราะว่ามีดพวกนี้ต้องสั่ง ต้องสั่งทำนะฮะจากคณะกรรมการวัดแล้วก็ต้องเอาเงินไปวางเอาเงินไปเช่ามานี่ราคาแพงมากสมัยนั้นราคาแพงมาก ต้องเอาข้าวหลายเกวียนไปแลกเลยนะครับแต่ละเล่มแต่ละเล่มเนี่ยนะ เพราะฉะนั้นคนที่สร้างได้มีดแบบนี้ก็ ก็จะค่อนข้างมีฐานะนิดหนึ่งนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นด้ามไม้ฝักไม้ ที่ชาวบ้านเขานำมาออกมาใช้กันแต่มีดแบบนี้ก็หาได้น้อย ปัจจุบันนี้มีดจากบ้านหนองโพเนี่ยนานๆได้มาเล่มหนึ่งแล้วนะนานๆได้มาเล่มหนึ่ง แต่ช่วงนี้ผมก็ได้มาสามเล่มแล้วนะครับอันนี้สองเล่มบ้านเดียวกันอีกเล่มหนึ่ง ก็ได้มาจากอีกบ้านหนึ่งนะครับก็ลักษณะคล้ายๆกันนี่แหละ <laughs> จะจะพยายามเอาออกมาให้ชมนะฮะจะพยายามเอาออกมาให้ชม นี่ อย่างเงี้ยนะครับ พุทธคุณครบทุกด้านนะครับ ครบทุกด้าน เนี่ย ดูง่ายสบายตานะครับ มีดแบบนี้ แสงมันดำเลยนะครับ แสงดำ โอเคครับพี่น้องครับ วันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้แหละครับ คาดว่าน่าจะเป็นประโยชน์บ้างต่อพี่น้องท่านใหม่ๆที่เข้ามาศึกษาใหม่ๆนะครับ อย่างไรก็แล้วแต่นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะได้ทำวิดีโอออกมาให้ท่านได้ชมอยู่เป็นประจำประจำนะครับ วัตถุมงคลที่เป็นประเภทมีดหมอนี่มีหลากหลายรูปแบบที่ผมนำมาให้ท่านได้ชมนะครับสำหรับวันนี้ก็คงจะยุติไว้แต่เพียงเท่านี้พบกับผมวิดีโอถัดไปนะครับครับสวัสดีครับผมมิสเตอร์แซมครับ
बुद्धं शरणं गच्छामि। धम्मं शरणं गच्छामि। सङ्घं शरणं गच्छामि।